はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง 5 เรื่องเข้าใจผิดของผู้เล่น pso2 New Genesis กันนะครับ จากที่ได้ทำข้อมูลได้พูดคุยกันในกลุ่มมาตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ก็ได้เจอเรื่องที่เข้าใจผิดเรื่องแปลกๆมาหลายอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่ 5 เรื่องนี้ด้วยนะ มีเป็น 10 กว่าเรื่องเลย แต่เดี๋ยวจะค่อยๆแบ่งเป็น part ละ 5 เรื่องก็แล้วกันนะครับ และใน 5 เรื่องนี้เพื่อนๆเคยเข้าใจผิดอันไหนกันไปบ้าง ก็คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย เริ่มจากเรื่องแรกก็คือจะเป็นเรื่องเห็นธาตุที่เป็นจุดอ่อนเป็นธาตุของ monster นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นความเข้าใจผิดของผู้เล่นมือใหม่ในช่วงแรกๆนะครับ ว่าในเรื่องเกี่ยวกับ monster นะครับ เวลาที่เราเข้าไปใกล้ๆหรือทำการล็อกเป้าหมายเอาไว้เนี่ย มันจะมีการบอกทั้งชื่อ monster แล้วก็ข้างๆเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ธาตุที่ติดเอาไว้อยู่ด้วย ซึ่งอันนี้นะครับก็มีคนเข้าใจผิดไปว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นธาตุของ monster นะ อย่างเช่นตัวนี้แบบเป็นการแพ้ธาตุน้ำแข็งเราต้องหาธาตุไฟมาตี ซึ่งความเป็นจริงแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นธาตุที่เป็นจุดอ่อนของ monster นะครับ คือตัวเกมได้บอกตรงๆมาเลยนะครับว่ามอนสเตอร์ตัวเนี้ยมันมีการแพ้ธาตุอะไร แพ้ธาตุน้ำแข็ง แพ้ธาตุมืด ก็มีการบอกมาอย่างชัดเจนกันแล้วนะครับ ซึ่งนี้ก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดของผู้เล่นมือใหม่ที่เห็นตรงนี้เนี่ยเป็นธาตุของ monster ไปนะครับ เรื่องที่ 2 หอคอยนี้ปีนไม่ได้นี่ก็จะเป็นตัวหอคอยที่อยู่ทางทิศเหนือของแอริโอนั่นเองนะครับ ก็เป็นหอคอยที่อยู่กลางทะเลสาบตรงนี้กันเลยนะ ซึ่งทีนี้นะครับบนยอดหอคอยตรงนี้ มันจะมีกล่องคอนเทนเนอร์สีแดงให้เราเก็บกันอยู่ด้วย ซึ่งทีเนี้ยก็มีผู้เล่นหลายคนเหมือนกันที่พยายามปีนแล้วแต่ว่าปีนไม่ขึ้น ก็เลยคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นหอคอยที่เราจะไม่สามารถปีนได้ ก็เลยเปลี่ยนจากวิธีการปีนเป็นวิธีการล่อนลงมาแทนนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยล่อนไกลจากบนยอดเขาใน OP ของตัวเกมกันเลยนะครับ เรียกได้ว่าบินข้ามโซนมาจนถึงหอคอยกันเลยทีเดียวนะ ซึ่งอันนี้นะครับความเป็นจริงแล้วมันก็สามารถปีนได้เหมือนกันนะครับ มันจะมีจุดให้เราสามารถยืนพักได้ แล้วก็สามารถกระโดดต่อขึ้นไปจนถึงยอดหอคอยได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องร่อนกันเลยนะครับ ซึ่งใครที่เคยร่อนไปบนยอดหอคอยนี้ก็คอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับ เรื่องที่ 3 แร่บลิซาเดียมออกมาเฉพาะตอนพายุเข้าเท่านั้น นี่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวแร่พิเศษที่มันจะปรากฏออกมาตอนที่มีสภาพอากาศตามที่ได้มีการระบุเอาไว้เท่านั้นนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นแร่ที่อยู่ทางฝั่งของเขตหิมะคุวาริสุนั่นเองนะครับ ซึ่งทางทิศตะวันตกของเขตนี้ มันจะมีแร่ก้อนหนึ่งที่อยู่ตรงยอดภูเขานะครับ ซึ่งเป็นแร่ที่มันจะปรากฏออกมาตอนที่แบบมีสภาพอากาศแบบว่าเป็นพายุเข้ามา แล้วเราก็จะสามารถทำการตีเพื่อเก็บมันมาได้นั่นเองนะครับแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเจ้าแร่ก้อนนี้นะครับไม่ได้ปรากฏออกมาเฉพาะตอนพายุเข้าอย่างเดียวนะถ้าหากว่าเป็นสภาพอากาศที่เป็นหิมะตกธรรมดาหรือว่าแบบมีแสงออโรราเนี่ยเจ้าแร่ก้อนนี้ก็จะปรากฏออกมาได้เหมือนกันนะครับแต่ก็มีคนเข้าใจผิดไปว่ามันจะปรากฏออกมาตอนที่พายุเข้าอย่างเดียวซึ่งความเป็นจริงแล้วตอนที่หิมะตกปกติหรือว่าเป็นแสงออโรราเนี่ยแร่ก้อนนี้ก็จะปรากฏออกมาให้เราสามารถทำการเก็บไปใช้งานกันได้เหมือนกันนะครับ เรื่องที่ 4 มีพรีเมียมสามารถเทรดของกันได้ ซึ่งอันนี้จุดเริ่มต้นนะครับมันมาจากผู้เล่นมือใหม่ที่เล่นฝั่งของ New Genesis แล้วอยากจะรู้ว่ามันจะสามารถทำการเทรดของแลกเปลี่ยนไอเทมกับเพื่อนหรือว่าผู้เล่นอื่นกันได้ไหม แล้วก็มีคนมาตอบนะครับว่ามันสามารถทำการเทรดได้นะ แต่ว่าต้องมีพรีเมียมเหมือนกันทั้ง2ฝั่งนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องการเทรดของฝั่ง PSO2 นะ คือในฝั่งของ PSO2 นะครับเราจะสามารถทำการเทรดของแลกเปลี่ยนไอเทมอะไรกันได้ แต่ว่าต้องมีการใช้งานพรีเมียมทั้ง2ฝั่งนั่นเองนะครับ ถ้าทั้ง2ฝั่งเนี่ยมีการใช้งานพรีเมียมจะสามารถทำการเทรดไอเทมมีการโอนเงินให้กันเนี่ยได้อย่างง่ายๆกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าหากมาดูฝั่งของ New Genesis นั้น เรื่องนี้มันทำไม่ได้แล้วนะครับ คือฝั่งของ New Genesis ถ้าหากว่าต้องการจะแลกเปลี่ยนไอเทมกันเนี่ยต้องผ่านการซื้อขายที่ตัวตลาด My Shop หรือ Personal Shop อย่างเดียวนะครับ ซึ่งนี้ก็จะเป็นความเข้าใจผิดของผู้เล่นที่อาจเป็นมือใหม่อยากรู้ฝั่งของ New Genesis แต่ว่ามีการตอบของฝั่ง PSO 2 มานั่นเองนะครับ เรื่องที่ 5 อาวุธที่มีธาตุทำ Element Down ไม่ได้ ซึ่งเรื่องนี้แม้แต่คนทำคลิปก็เคยเข้าใจผิดกันมาแล้วนะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการ down หรือก็คือเป็นการล้มของเกมนี้นะครับ มันจะมีแบ่งเป็น Physical Down กับ Element Down Physical ก็คือแบบเป็นการโจมตีทางกายภาพตีไปเรื่อยๆเนี่ย มอนสเตอร์บางตัวหรือว่าบอสมันจะสามารถล้มลงมาได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ฝั่งของ Element Down ก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่ามันจะเป็นการล้มที่เราทำการโจมตีด้วยธาตุเนี่ยไปเรื่อยๆจนถึงจุดๆหนึ่งแล้ว ตัวมอนสเตอร์ก็จะแบบมีการเหมือนกับเป็นการติดสถานะแล้วก็จะล้มลงมานั่นเองนะครับ ซึ่งทีนี้ผมก็เคยมีการทำคลิป Q&A ไปทีหนึ่งนะครับว่าตัวอาวุธที่มีธาตุเนี่ยมันไม่สามารถทำ Element Down ได้นะ ซึ่งความเป็นจริงแล้วมันทำได้นะครับ คือตัวอาวุธที่มีธาตุเนี่ยถ้าหากเป็นอาวุธกายภาพนะครับมีธาตุแล้วทำการโจมตีไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะสามารถสะสมเรื่องเกี่ยวกับ Element Down ได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันทำช้ามากๆเลยนะครับ คือถ้าใช้เวทโจมตีไปเนี่ยโจมตีไม่กี่ทีก็ติดสถานะกันแล้ว แต่ว่าถ้าหากเป็นการโจมตีทางกายภาพ แล้วเลือกใช้อาวุธที่มีธาตุตรงกับที่ศัตรูแพ้ทางพอดี มันก็จะสามารถสะสม Element Down ได้นะครับ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาที่ค่อนข้างจะนาน คือตอนที่ทดสอบครั้งก่อนเนี่ย มอนสเตอร์มันไม่ได้มีเลือดเยอะ ก็เลยทำให้ไม่ได้เห็นสถานะ Element Down นั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าเลือดศัตรูเนี่ยมันเยอะพอ เราโจมตีนานพอเนี่ย มันก็จะมีการเกิด Element Down ได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้การโจมตีทางสายเวทนั่นเองนะครับ แล้วก็จะรวมไปถึงการโจมตีบางอย่างที่อย่างเช่น ตัวบอสนิรุสุหรือตัวบอสยีราฟที่อยู่ทางฝั่งของเขตภูเขาไฟลาวานะครับซึ่งตัวปกติเนี่ยมันจะมีท่าโจมตีที่เป็นการยิงกระสุนไฟออกมาซึ่งเราก็จะสามารถตีเจ้ากระสุนไฟอันเนี้ยให้กลายเป็นน้ำแข็งเพื่อที่จะปากลับใส่ตัวบอสได้นะครับซึ่งตามปกติเนี่ยก็คือต้องใช้การโจมตี skill เวทน้ำแข็งเนี่ยโจมตีไปเพื่อมันมีการเปลี่ยนจากไฟเป็นน้ำแข็งใช่ไหมซึ่งทีนี้ตัวอาวุธที่เป็นธาตุน้ำแข็งนั้นก็จะสามารถโจมตีเจ้าแท่งไฟพวกเนี้ยเข้าได้เหมือนกันนะครับคือจะสามารถทำการโจมตีเห็นเป็นตัวเลขขึ้นมาแล้วก็มีการเปลี่ยนจากไฟเป็นน้ำแข็งแล้วก็สามารถนำไปปาใส่กับตัวบอสได้นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว element ที่ต่อให้เป็นอาวุธสายกายภาพก็จะสามารถสร้างเรื่องเกี่ยวกับ element เหล่านี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ โอเค และนี่ก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดทั้ง 5 เรื่องที่มาพูดถึงกันใน part แรกนี้นะครับ ซึ่งใครที่เคยมีความเข้าใจผิดเรื่องไหนกันไปเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็มันจะยังไม่ได้จบแค่ 5 เรื่องนี้นะ จะยังมีอีกหลายเรื่องเลย ซึ่งเดี๋ยวก็จะค่อยๆแบ่งเป็นทีละ part ทีละ part ไปนะครับ ซึ่งก็สามารถรอติดตามกันได้เลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน